ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตขาวกางเกงแซกสะอาดสะอ้าน ที่ชอบมายืนมองคนงานตรงสายพานช่วงบ่ายๆ เขาไม่เคยพูดอะไร ไม่เคยยิ้ม แต่ก็ไม่เคยแสดงสีหน้าเหยียดหยามแบบที่ผู้บริหารคนอื่นทำ ไหมสังเกตเห็นเขาทุกวัน ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เป็นใคร แต่เธอเรียกเขาในใจว่า คนที่ยืนตรงหัวมุม คุณรวิทย์จะเดินดูงานสายพานฝั่งนี้นะ เตรียมตัวให้เรียบร้อย เสียงหัวหน้าฝ่ายผลิตประกาศเสียงดัง ไหมสะดุ้งเบาๆ คุณรวิทย์ และแล้วเขาก็ปรากฏตัว เขาเดินเข้ามาพร้อมกับชายสูงวัยอีกคน ที่เธอเคยเห็นตามป้ายประกาศของโรงงาน คุณกำธรเจ้าของโรงงานผู้ก่อตั้งกิจการจากศูนย์ หัวใจของไหมเต้นเร็วขึ้น ชายหนุ่มคนนั้นคือคุณรวิทย์ลูกชายเจ้าของโรงงาน เขาเดินผ่านเธออีกครั้ง สายตาเหลือบมามองเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าให้ ไหมรีบก้มหน้าไม่กล้าสบตา